สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้มาแล้วครับ โค้งสุดท้าย หลักกิโลผีไอ้พราหมณ์ครับ พี่เล็กครับผม งวดวันที่ 1 กันยา 68 ครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ จั่งใดมันก็เป็นแค่แนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ เพิ่น ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ได้ฝันดอก เพิ่นว่าเพิ่นสิบอกแต่เลขที่เพิ่นซื้อ อันนี้เลขที่เพิ่นซื้อเด้อ เพิ่นบอกว่าตอนแรกจะบอกแค่เลขที่เพิ่นซื้อ บัดนี้เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากเว้าสู่ฟังจักคำสองคำ เพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า เอื้อยซื้อไว้แล้วแม่นบ่ ซื้อไว้แล้ว งวดนี้เอื้อยซื้อหลายนำ บ่แม่นว่าแต่ซื้อหลายแต่เงินเด้ ซื้อหลายหาง บ่าวอ้ายซื้อ เอื้อยซื้อหลายหาง เพราะว่าหยัง เอื้อยมัก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ว่าบัดนี้ เพิ่นก็ส่งเลขมาให้บ่าวหน่องก่อน นี่ละเลขที่เอื้อยซื้อ บ่าวหน่อง ป๊าด คือมาหลายแท้ว่าซั่น ก็บ่ฮู้ละ ก็แนวมัก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เอื้อยมัก เอื้อยก็เลยซื้อ พอบัดนี้ เอื้อยมาฝัน ฝันเห็นบักพราหมณ์นี่ล่ะเนาะ แต่ว่าก่อนเอื้อยสิฝันนั่น เอื้อยซื้อเหล้ามาขวดน้อยหนึ่ง เพิ่นว่า เอื้อยซื้อเหล้ามาขวดน้อยหนึ่ง เอื้อยกะจุดธูปดอกหนึ่ง แล้วก็เทเหล้า เทเหล้าแล้วก็จุดธูปแล้วก็บอกว่า พราหมณ์เอ้ย ว่าซั่น อันซื้อเหล้ามาให้แล้วว่าซั่น คันสิให้ถืกเลข ให้มาเข้าฝันเด้อ หรือว่าจั่งใดก็ซ่าง ขอให้มาบอก เพิ่นว่าซี้นะ ขอให้มาบอก เพิ่นก็ถ่ามาหลายมื้อ เพิ่นว่านะ ถ่ามาหลายมื้อก็บ่มา พอบัดนี้ มามื้อคืนก่อน เพิ่นว่าก่อนไอ้มื้อเลขสิออก เอ้ย ก่อนมื้อสิวันพระ เพิ่นว่าซี้นะ มาวันโกนเนาะ วันโกนแล้วก็มาวันพระ ก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นก็บอกว่า ห่วย คือสิบ่มาอีหลีบ่ เพิ่นว่าซี้นะ บัดนี้มันก็มา มาฮอด เพิ่นว่ามาฮอดปุ๊บ เล็ก 506 เด้อเล็ก 506 เด้อ เพิ่นว่า บัดนี้ ลาวก็ว่า อิหยังนะ มาฮอดบ่ปากบ่จา บ่เว้าอิหยัง มาฮอดก็บอกเลย 506 เม็ดเดียว 506 แล้วเลยก็ว่า แล้วตัวอื่นเด้ ไอ้พามแล้วก็ว่าแล้วแต่มึง เพิ่นว่าแล้วแต่มึง อยากซื้อก็ซื้อ แต่เลขกู506เว้าซ้ำนี่เว้าแล้วก็ไป เราก็เลยว่าอ้าว แต่ว่าเราก็ซื้อไว้อยู่นะเราว่าเราก็ซื้อไว้อยู่แต่ว่าเราซื้อ509เราว่าเราซื้อ509ตัวเก่า แต่ว่ามาเมื่อคืนมันมาบอก506เพิ่นก็มานั่งคิดเพิ่นว่าเอ๊ะ มันออกแล้วเด้บ่าวหนอง56แต่ก็บ่เป็นหยังเอื้อยก็สิซื้อมันบอกเอื้อยก็สิซื้อแต่ว่ามันบอก506บัดนี้ที่เพิ่นเขียนเลขให้บ่าวหนองเด้อ เลขไอ้พามบอกคือ506 506นี่คือเลขที่ไอ้พามบอก แต่ว่าเลขที่เพิ่นซื้อไว้ ก่อนที่ไอ้พามสิมาบอก หลายหางครับ หลายหางแต่ว่า เพิ่นซื้อของเพิ่นเองเด้ออันนี้คือคันบ่าวหนองบ่เอามาลงให้เบิ่ง ก็สิว่าบ่าวหนอง อัน เอาเลขลงให้บ่เบิดจังซี่ บ่าวหนองสิลงให้เบิ่งเบิดเด้อครับตั้งแต่เลขไอ้พามบอก แล้วก็เลขที่เพิ่นซื้อก่อนที่ไอ้พามบอก เลขที่เพิ่นซื้อก่อนไอ้พามบอกเด้อ509 536 546 549 514 539 516 519นี่คือเลขที่เพิ่นซื้อก่อนที่ไอ้พามสิมาฝันเห็น หลายหางแฮงครับบ่าวหนองเห็นบ่าวหนองยาวปาด เอื้อยคือจัดหลายหางแถวซั่น แล้วเลข2ตัวบ่ซื้อบ่นี่ แล้วว่าแล้วแต่ผู้มักแต่ว่าเอื้อยงวดนี้ เอื้อยบ่ซื้อเลข2ตัวเอื้อยซื้อแต่เลข3ตัว แล้วก็ ลอตเตอรี่ เลข2ตัวนั่นทั้งนอกบ่ได้ซื้อซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้เพิ่นว่า เอื้อยซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างละ2ชุดอย่างละ2ใบเพิ่นว่า ลงท้ายด้วย36 4 46 49 14 39 16 19เอื้อยซื้อไว้แต่ ลอตเตอรี่ไว้ เลขบนนี่สิรุ่น3ตัวอย่างเดียว แต่ว่าเลขล่าง รุ่นลอตเตอรี่เอาว่าซั่น งบเบิดหลายงวดนี้เบิดหลายแต่ว่า เอื้อยบ่ฮู้เพิ่นว่าตะงิดตะงิด จักสิตัวใดมันสิออกเลขในหลักกิโลเอื้อยก็เลย อันตัดสินใจ จับคู่ จับเลขในหลักกิโลล่ะเอามาใส่กัน ก็แล้วแต่มักเด้อเราว่า เลขถึงเลขสิหลายหางก็มักไผมักมันเด้อเราว่า มันก็แม่นคำเพิ่นล่ะครับมักไผมักมันเนาะครับเนาะเพิ่นให้มาเป็นแนวทางบ่าวหนองก็มาเว้าสู่ฟัง เลขไอ้พามครับตัวเดียวเม็ดเดียวเพิ่นบอกพี่เล็กให้ซื้อเอา506ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ อันนี้คือเลขไอ้พามนะครับ ตัวเดียวคือ 506 ฟังบ่าวหน่องเว้าให้จบนำ อย่าเพิ่งเลื่อนเอาแต่ตัวเลข ฟังบ่าวหน่องให้จบ แล้วคนจะเข้าใจว่าเลขเป็นหยังคือหลายหาง บ่แม่นว่าเปิดคลิปมาสิเลื่อนเอาแต่ตัวเลขเลย แล้วก็มาบอกว่า ห่วย คือเลขคือหลายหางแท้ สิซื้อนำไหวบ่ บ่าวหน่องลงให้ พี่เล็กเพิ่นบอก บ่ได้บอกว่าให้ซื้อนำหมดทุกหาง ให้ซื้อเอาเฉพาะเลขตัวใดที่เฮาเห็นแล้วเฮามัก หรือสิซื้อแต่เลขไอ้พามก็ได้ 506 ตัวเดียวก็ได้ เพิ่นว่า บ่แม่นว่าลงให้ห้าหาง 10 หางก็สิซื้อนำเบิดห้าหาง 10 หาง เลือกเลขเอาตัวใดที่เฮามัก ก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง 506 ครับ ตัวเดียว เม็ดเดียว หางเดียว เลขหลักกิโลพี่ไอ้พามครับ เพิ่นว่าเดี๋ยว ว่างหันให้ขวดน้อย แต่คันถืกสามโตงวดนี้ สิจัดให้ขวดใหญ่ บ่าวหน่องก็ว่ารับปากว่าสิไป บ่าวหน่องก็บ่ได้ไปเนาะครับเนาะ เพราะว่า หนึ่ง ติดฝน สอง สาวแหม่มเพิ่นบ่สบายครับ บ่สบายมาสิ 2 อาทิตย์ล่ะ ก็เลยของก็บ่ได้ขาย ไอ้คลิปก็บ่ได้ออกไปเฮ็ด ก็เพราะว่าเพิ่นป่วย สาวแหม่มป่วยมา 2 อาทิตย์แล้วครับ ไอที่ละบัดนี้ ไอบ่เซาอยู่เดี๋ยวนี้ ไอหลายมันก็เจ็บเนาะ คนเฮาไอหลายมันก็เจ็บหน้าอกเจ็บหยังซี้ แต่ก็พาไปหาหมอสองสามเทื่อละ ก็ว่าสิพาไปหาอีกละก็ลองเบิ่งจักมื้อมันสิเซาบ่นี่ จะได้ก็บ่าวหน่องก็สิลงคลิปให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องพุ้นละ แลงมาอิหยังจั่งใดเดี๋ยวสิมาสรุปเลขให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 1 กันยา 68 ตัวเดียวเม็ดเดียวเลขไอ้พามครับ 506 หลักกิโลพี่ไอ้พาม ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ